สวัสดีครับนี่กับจ่อยรถไถซิ่งเนาะ ครับมาเบิ่งครับ รถใครที่ความร้อนขึ้น ปั่นข้าวเดียวความร้อนขึ้นนะครับ ปัญหามันก็มีอยู่ เป็นหยังรถไฟคือร้อนไวกว่าหมู่ เดี๋ยวสิพามาชมครับ เดี๋ยวจะพามาชมความร้อนทำไมมันขึ้นเร็ว ครับกวางก็ต้องเป่านะครับ เป่าทุกมือยิ่งดีครับ ถอดมาเลยครับ
เนี่ยล่ะ กินเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับเห็นยังบ่ครับพี่น้อง
โอ้มันแม่นอยู่นะเขาให้ไข่เค็มไปไข่
อยู่หลังแบตครับ เห็นอะไรไหม
เดี๋ยวเหรอเค็มเนาะเดี๋ยวเหรอเปียก โอ้โห
นี่ครับความร้อน ความร้อนมันขึ้นก็ย้อนตัวนี้ครับ ดอกหญ้า ผสมดิน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำสีด น้ำสีดล้างออก
โอ้ยสุดท้ายเลย
เอาไป
ยังคิดง่ายๆได้บัดนี้คิดอยู่ก้นออกไปผมบ่วันบ่ไหวแล้วปอบนี่ก็ได้
อือ
ว่ามากินเค็มเกียนี่คักกว่านั้นอีก ต้นหัวบ่ไปต้มกินบ่ได้ ต้มกินกิน หมกบอก ไม่ได้ได้มือเสียเอาน้องไข่ได้
ล้างด้านนอกครับ
เอาไปเอาเลยยาทั้งไข่ของมันเลย ว่า ไอ้ถึงบ่าเลยเนาะ มาก็ไปแต่ยังไป
นี่ครับหลังแบตเตอรี่ เอา
เนี่ย
โอ้ยแสงหมอน้ำ
มันล่างเลย
สีออกเลยครับ
ไม่คือว่าจะเปลี่ยนบ้าเพราะกันนี่นะ เจอตั้งให้ผู้ถือมาเลยตั้งให้ก็นั้นเดี๋ยวเรียนทำว่า
นี่ครับเดี๋ยวยกให้เบิ่งครับ ว่าเป็นหยังมันคือฮ้อนรถไถคือฮ้อนไวกว่าหมู่ นี่ครับ
อย่าให้มันปั่นเนี่ยหญ้าน่ะทำให้ทำถูกได้เลย ต้องหมุนหันดินน่ะต้องใจหมดเลย ระวังเดี๋ยวมือปวด มาไปดูทำงาน เออนี่ดิ
ฉีดเข้าไปเลยครับน้ำช่องลม ที่มันห่อนกับช่องลมมันตันนะครับ ส่วนมากข้างล่างครับเน้นข้างล่างที่สุด พอฉีดน้ำแล้วก็เอาลมเป่าอีกทีนึงนะครับ แต่ลมนี่อยู่ปานกลางนะครับถ้าแรงเกินไปก็ แผงอาจทะลุได้เนาะเกิดความเสียหาย แล้วก็ ถือหัว ลมห่างๆครับ แบตแบตเตอรี่ฉีดออกเลยครับ แต่ระวังอย่าให้เขาท่อกล่องครับ ฉีดไปเลยครับเดี๋ยวมันทะลุออกฟังครับ ต้องเช็ดล้างนะครับพี่น้อง ยางที่ไรก็อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ครับ ถอดแผงหน้าออก ครับตัวนี้ถุงยางคุ้มไว้เลยครับฟิว เกียร์ดีๆล้างแล้วสตาร์ทบ่ติด ดอกหญ้าก็ดิน นี่ครับนี่ครับดินครับ ล้างออกเลย สองข้อนี้ก็สีดก็บ่ได้ครับ แบบฉีดให้มันทะลุไปเลย บ่กับดินกับดอกหญ้า นี่แหละตัวปัญหาของความร้อน บัว ที ซี แอล หาศูนย์นะครับเป็นแสงในตัน ครับทางออกไปเลย เดี๋ยวอย่าเอาไปไม่อย่าเอาไม่จิ้มไม่แง่เลยครับ งานงอกไปเด้อ ของน้ำกับลมแค่นั้นแหละครับ
อืม
ตัวนี้ก็ควรล้างดูๆครับ ที่ข้อตั้งที่รอ
โทรศัพท์ คนโทรมา
นะ
คนโทรมา
รับก่อน
เออ ถ้าไลฟ์สดอยู่